ลองอยู่ดู USA EP ที่ หนึ่ง by socialmedear ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาคุยกับเพื่อนๆเรื่องการเตรียมเอกสารนะคะ เพื่อที่จะเข้าในประเทศสหรัฐอเมริกาในช่วงโควิดค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยมีน้องแม็กกี้มาเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะเออแม็กกี้จะมาอยู่กับเรานะ วันนี้จะมาเป็นกำลังใจนะคะทักทายเพื่อนๆด้วยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเชื่อว่าเพื่อนๆหลาย ๆ คนเนอะที่มี visa เนาะในการเดินทางไม่ว่าจะเป็น visa ประเภทใดนะคะ ก็คงจะแบบอาจจะคิดถึงการเดินทางว่าแบบเราสามารถที่จะเข้าได้ไหมนะคะ ไม่ว่าจะเข้ามาท่องเที่ยวหรือว่าจะเข้าเดินทางมาหาคนรัก หรือว่ามาทำธุรกิจก็ตามค่ะ วันนี้เดียจึงอยากจะมาคุยเรื่องเอกสารที่เดียเตรียมนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาในครั้งนี้ค่ะ เดียเองนะคะใช้ visa บี วัน บี ทู ในการเข้าประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ โอเค เรามาดูกันเลยค่ะ แล้วก็เหตุผลที่เดียเข้ามาก็คือเดินทางมาเยี่ยมแฟนแล้วก็ครอบครัวของแฟนนะคะ โอเค ตัวอันแรกที่เราควรจะต้องมีที่เพื่อนๆทราบกันดีอยู่แล้วนะถ้าไม่มีเราก็จะเดินทางออกไปไหนไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ passport ค่ะ passport ของเรานะคะที่มี visa ที่ยัง valid อยู่ที่ยังใช้งานได้อยู่นะคะ มากไปกว่านั้นแล้วนะคะ เพื่อนๆต้องเช็คนะคะว่า passport ของเพื่อนๆยังมีอายุการใช้งานที่มากกว่า หก เดือนหรือเปล่านะ ถ้ายังมีอยู่เราก็สามารถที่จะเดินทางได้นะคะ ถ้ายังถ้าเกิดว่ามันไม่ถึงแล้วนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะต้องไปต่อ passport นะคะ ไปทำ passport ใหม่ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางนะ อย่าให้ฉุกละหุกนะคะ เราจะได้แบบไม่ต้องเสียเวลา แล้วก็เสียค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นไปนะคะ โอเค อันดับที่หนึ่งค่ะ passport ที่มี visa ที่ valid อยู่ make sure ว่า passport ยังมีอายุการเดินทางนะคะ วันที่เข้าประเทศ หก เดือน มากกว่า หก เดือนเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็ make sure ว่าถ้าเราเป็นคนที่เที่ยวเยอะๆเนี่ย เราจะต้องดูว่าเรายังมีหน้าพอที่จะให้ตมเขาสแตมป์ในการเข้าออกหรือเปล่านะคะ เพราะว่านี่ก็สำคัญเหมือนกันเนาะ คนเที่ยวเยอะๆก็อาจจะต้องแบบเอ้ยดูเอ้ยยังมีหน้าเหลืออยู่หรือเปล่า ถ้ายังเหลืออยู่ก็คือโอเคเลยนะคะ โอเคหนึ่งจบแล้วนะคะ passport โอเค โอเคค่ะ ข้อที่สองนะคะ เอกสารที่สองก็คือตั๋วเครื่องบินไปกลับนะคะ ด้วยประเภท visa ที่เราถือคือ visa บี วัน แล้วก็ บี ทู นะคะ เป็น visa ท่องเที่ยว เป็น visa ชั่วคราวนะคะ ที่มีอายุให้เราอยู่เข้าประเทศสหรัฐอเมริกาได้ในแต่ละครั้งก็แค่ประมาณไม่เกิน หก เดือนเนาะ ดังนั้นนะตั๋วไปกลับก็คือสำคัญ เพราะว่าจะเป็นเครื่องการันตีว่าเราจะกลับบ้านนะคะ อย่างน้อยก็มี plan จะกลับบ้านเนาะ โอเค ได้ทราบนะคะว่าช่วงนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแต่ว่าเราควรจะจองตั๋วผ่านสถานทูตหรือเปล่า หรือว่าเราควรจะสามารถที่จะจองตั๋วผ่านสายการบินโดยตรงได้เลยนะคะ ในกรณีนี้เนี่ยเดี๋ยวสอบถามกับทางสถานทูตไทยประจำสหรัฐอเมริกาเขาก็บอกกับเราว่าสถาน สถานทูตเนี่ยไม่ได้สามารถที่จะออกตั๋วให้ล่วงหน้าเป็นระยะเวลาได้นานขนาดนั้น ในกรณีของเดียเนี่ย เดียเข้าประเทศนี้เราต้องการจะอยู่ ห้า เดือนใช่ไหมคะ เดียไม่สามารถจองตั๋วกับสถานทูตได้ล่วงหน้าขนาดนั้น ดังนั้นเนี่ย เดียก็เลยจะต้องจองตั๋วกับ ทางสายการบินเนาะเพื่อที่จะมีมีหลักฐานว่าเราจะกลับประเทศแน่นอนนะคะ ในกรณีของเดียนะเดียตั๋วของเดียอาจจะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะคะ เมื่อเกิดเหตุขึ้น แล้วเราอยากจะกลับกับทางสถานทูตนะคะ เดียก็จะมีการทำการเปลี่ยนตั๋วได้ มีการคืนเงินได้นะคะ อันนี้เราอาจจะต้องทำการศึกษากับสายการบินในแต่ละสายการบินว่าเขามีความช่วยเหลือยังไงในช่วงนี้นะเดียเชื่อว่าทุกๆสายการบินก็คือพยายามช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนักเดินทางอย่างเราเต็มที่เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะสอบถามนะ ไม่ว่าจะเป็นสายการบินไหนนะ อันนี้ก่อนเดียเดินทางเดียก็โทรถามกาตาร์นะคะ เดียใช้กาตาร์เนาะเขาก็แบบพนักงานดูแลเป็นอย่างดีนะ ให้คำแนะนำเป็นอย่างดีมากๆเลยนะคะ ว่าแบบสามารถที่จะเปลี่ยนตั๋วได้ในกรณีไหนบ้างนะคะ อันนี้ก็อย่าลืมนะคะ มีตั๋วเครื่องบินไปกลับค่ะ ต่อกันเลยนะคะที่เอกสารที่ สาม ที่เราจำเป็นที่จะต้องมีนะคะ ในการเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาในช่วงโควิดแบบนี้นะคะก็คือแน่นอนค่ะไปตรวจโควิดค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กว่าๆยี่สิบห้า ยี่สิบหก หรือ ยี่สิบเจ็ด สักอย่างนะคะ ที่โจไบเดนนะคะ หลังจากได้เข้ามาเป็นประธานาธิบดีของประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็เลยบอกว่า โอเค ตอนนี้นะไม่ต้องสงสัยแล้วว่าจะต้องมีใบตรวจหรือไม่มีใบตรวจนะคะ ไม่แยกรัฐแล้วนะคะทุกคนนะคะที่เดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไหนสัญชาติไหนนะคะ เดินทางมาจากประเทศไหนก็ตามนะคะ ทุกคนจะต้องมีใบตรวจโควิดนะคะ ที่มีผลที่ valid นะคะ แบบนี้ค่ะ อย่างเดียเองนะคะ เดินทางเข้ามาวันที่ สิบสอง ค่ะ เดียไปตรวจวันที่ สิบเอ็ด นะคะ วันที่ สิบเอ็ด ตอนเช้าได้รับผลตอนเย็นประมาณ สี่โมงครึ่งแล้วตั๋วเดินทางของเดียประมาณ เดียไปเช็คอินประมาณห้าโมงเนาะซึ่งก็ยังประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ก็ผลก็ยัง valid อยู่การผลเนี่ยมันจะมีผลประมาณ สาม วันก็คือ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ก็คืออยากให้เพื่อนๆ make sure ว่าตอนที่ไปตรวจอะผลมันจะออกตอนไหน แล้วนับเวลาไปว่าก่อนจะบินอะผลมันยังอยู่ในช่วง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเกินนั้นอะบางเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าสายการบินจะจะยังไงจะยังให้เดินทางหรือไม่หรือว่า จะอำนวยความสะดวกโดยการที่แบบเลื่อนตั๋วให้และให้เราไปตรวจเพื่อที่จะให้ได้ผล valid อยู่นะยังไงเอกสารสำคัญแบบนี้นะคะ อยากให้แบบแบบเราไม่อยากพลาดเนอะเพราะจริงๆถ้าพลาดมันก็จะเสียเวลาแล้วก็เสีย เสียอารมณ์แล้วก็เสียเงินด้วยนะ ถ้าเกิดว่าพลาดจริงๆเนาะตอนนี้นะคะทั้งโรงพยาบาลรัฐแล้วก็เอกชนมากมายเลยนะคะ ที่เปิดโอกาสให้ ให้บริการทางด้านการตรวจโควิด เพื่อนๆก็อาจจะโทรศัพท์ไปถามก่อนนะคะ หรือตรวจเช็คดูทางเว็บไซต์ค่ะ เพราะว่าได้เห็นว่ามีเยอะมากๆเกินแบบว่าเยอะมากๆจริงๆในแต่ละจังหวัดก็จะมีโรงพยาบาลของจังหวัดเอง แล้วก็ในกรุงเทพเองนะคะ ในกรณีที่เพื่อนๆจะมาเตรียมตัวที่กรุงเทพก่อนที่จะเดินทาง ออกนอกประเทศนะคะ ก็สามารถที่จะตรวจที่กรุงเทพได้ในทั้งโรงพยาบาลรัฐ แล้วก็เอกชนหรือว่าคลินิกแลบก็ได้นะคะ มีหลายตัวเลือกให้เพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็มีราคาที่เหมาะสมนะ ตามความต้องการของเพื่อนๆเองนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกได้ตามสิ่งที่เราต้องการเลยค่ะ โอเค อย่าลืมนะคะ ตรวจโควิดก่อนเข้าอเมริกานะคะ ข้อสามค่ะ โอเค อันนี้นะเป็นเอกสารที่จำเป็นจริงๆนะ สามอย่าง passport ที่มี visa ที่ valid อยู่ passport ที่ยังมีหน้าเหลือ แล้วก็เป็น passport ที่ยังมีอายุมากกว่า หก เดือนนะคะ หนึ่งอัน ตั๋วเครื่องบินไปกลับนะคะ แล้วก็ใบตรวจโควิดค่ะ ข้อที่สี่ข้อที่สี่เป็นสิ่งที่เดียคิดว่าทุกครั้งที่เราเดินทางออกนอกประเทศเนาะเราก็ควรจะต้องมีประกันการเดินทางค่ะ ประกันการเดินทางนะสำคัญนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับเราก็จะได้ make sure ว่าเราจะมีคนดูแลนะคะ ประกันการเดินทางครั้งนี้นะคะ เดียเลือกใช้ของไทยวิวัฒน์นะ อันนี้จะบอกว่าเดียใหม่มากๆเลย แต่ละครั้งเนี่ยเดียจะให้ทางบริษัทซื้อให้นะคะ หรือว่าแบบจะมีทางองค์กรจัดการให้เราเนาะ ซึ่งประกันการเดินทางมีหลายเจ้ามากๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะแบบมีประกันการเดินทางตัวไหนอยากจะแนะนำให้กับ พวกเราทุกคนเนาะ ก็แบบเดียจะดีใจมากๆ เพราะว่าตอนที่เดียหาเดียหาประกันของไทย เพราะว่าเดียไม่มีประสบการณ์มากเลยกับเรื่องการเดินทางมาประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะ แล้วเดียก็แค่ต้องการประกันเดินทางที่สามารถที่จะครอบคลุมวันที่เดียเดินทาง คือเดียเดินทางห้าเดือน แล้วเดียก็ไปเจอตัวไทยวิวัฒน์ที่เขาแบบ คุ้มหนึ่งปีอะคือคุ้มครองหนึ่งปี แล้วก็ทริปหนึ่งอะสามารถเดินทางได้สามร้อยหกสิบห้าวันเลย เดียก็เลยเอ้ยโอเคตัวนี้โอเค เพราะว่าอันอื่นๆที่เดียเจอก็คือจะหนึ่งเดือนสามเดือน ไม่เกินสามเดือนนะเดียยังไม่เคยเห็นมากไปกว่านั้นนะถ้ามีเพื่อนๆก็สามารถบอกได้นะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีประสบการณ์ในการซื้อประกันของที่นี่นะ หรือว่าซื้อประกันของประเทศไหนก็สามารถที่จะบอกได้นะเดียจะดีใจมากๆ เพราะว่าตอนนี้เราไม่รู้เลยว่าอันไหนคือแบบเหมาะสม เพราะว่าอันนี้ก็คือแบบ เรียกว่าอะไรก็เสี่ยงดูเนาะ แล้วก็โทรศัพท์ไปคุยกับไทยวิวัฒน์เขาก็คุยดีเนาะ เขาก็บอกว่าแบบเออไม่ต้องสำรองจ่ายสามารถโทรศัพท์มาได้ แล้วเขาก็จะจัดการให้ อันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้ประกันรายปีของไทยวิวัฒน์นะ เออแนะนำเดียด้วยนะ เขียนคอมเมนต์มาได้นะคะ ว่าแบบใช้ยังไง หรือว่าใช้ดีไหม แล้วก็แบบเขาแบบดูแลเราดีหรือเปล่านะคะ หรือว่าถ้ามีเจ้าอื่นที่อยากจะมาแนะนำนะ สามารถที่จะแนะนำได้เลยจริงๆ เพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราเชื่อว่าสำคัญกับทุกๆคนมากๆ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปประเทศอะไรทั่วโลกนะคะ โอเค ข้อที่สี่ค่ะ ประกันเดินทางค่ะ ต่อไปนะคะ อืม เวลาที่เราเดินทางอะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราแบบเป็น visa บี วัน บี ทู ส่วนใหญ่เราจะมาท่องเที่ยวใช่ไหมคะ มันก็จะต้องมี itinerary มีการเดิน มีแผนการเดินทางดีกว่า มีแผนการเดินทาง แล้วก็มีใบจองห้องพัก แผนการเดินทางเนี่ยมีขึ้นมาเพื่อที่จะให้ตม.เข้าใจ มันเป็นแผนเดียวกันกับที่เราตอนเอาไปยื่น visa เพื่อนๆตอนเพื่อนยื่น visa กับแผนอะไร เพื่อนๆก็ ขอโทษนะคะ สามารถที่จะเอาแผนการเดินทางนั้นนะติดกระเป๋ามาด้วยเลย ก็คือเป็นแผนเดิมที่เราทำนั่นแหละ ก็คือติดกระเป๋ามานะคะ เพราะว่าเวลาเขาถามว่าวันนี้เราจะไปไหนไปทำอะไรเราจะได้บอกได้เนอะ แล้วก็ด้วยเป็น visa ท่องเที่ยวเนี่ย เราก็แน่นอนว่าจะต้องมีที่พักด้วยนะ ก็คือใบจองโรงแรม ใบจอง guest house Airbnb หรือว่าอะไรก็ตามนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าถ้าเกิดเดียนะ เป็นเดียเดียอยากอันนั้นเขาไม่ได้บอกว่าเราจะต้องเตรียมแหละ แต่เดียคิดว่าเราควรที่จะต้องมีติดกระเป๋าไว้นะ ก็คือแผนการเดินทางแล้วก็แผนการจองห้องพัก ซึ่งในเคสของเดียนะคะ เดียไม่ได้เดินทางมาท่องเที่ยวเที่ยวแบบแบบนั้นนะ เพราะว่าเดียเดินทางมาตั้งใจจะมาอยู่ ห้า เดือน แล้วก็ตั้งใจจะมาอยู่กับมาหาแฟนของเราแล้วก็ครอบครัวของแฟน ดังนั้นเนี่ยเอกสารที่เดียเตรียมนะ จะเป็นเอกสารที่ไม่ใช่แผนการท่องเที่ยว แล้วก็ไม่ใช่ใบจองนะ แต่สิ่งที่เดียเตรียมอะเดียเตรียม invitation letter มาตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่ เตรียมหลังจากที่อ่านรีวิวว่าคนแบบโดนเข้าตม.ส่งกลับมา ก็เลยนั่งคุยกับเพื่อนๆที่มีประสบการณ์การเดินทางเยอะๆว่า เออแบบแล้วเขาจะส่งกลับทำไม มีปัญหาอะไร รอยรั่วอะไรที่เราควรจะอุดก่อนไปนะ เดียก็เลยคิดว่าเขียนเขียนหนังสือ เชิญจากแฟน แล้วก็อธิบายรายละเอียด แล้วก็ อุดรอยรั่วเรื่องแผนการเดินทางนะคะ โดยการบอกว่าเป็นการมาเยี่ยมครอบครัวนะ ก็คือมาเยี่ยมแฟน แล้วก็มาเยี่ยมครอบครัว แผนการเดินทางมันจึงไม่มีเนาะ เพราะว่าช่วงโควิดเราก็ต้องการที่จะเก็บตัวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของ ห้องพักอะค่ะ เรื่องของที่พักอะปกติถ้าเดินทางมาท่องเที่ยวเนอะก็จะต้องมีจองที่พักใช่ไหม แต่ว่าเดียไม่ได้จองที่พัก เพราะว่าเราอะมาอยู่บ้านแฟนใช่ไหมคะ ดังนั้นน่ะเอกสารที่เดียเตรียมอะก็จะไม่ใช่เอกสารการจองห้องพัก แต่มันจะเป็นเอกสาร Home Ownership ก็คือเป็นใบที่เขาเป็นเจ้าของบ้านที่เขาอยู่ เพื่อที่จะให้ตม.เข้าใจว่าเราอะ ก็คือมีที่พักที่แบบ ที่แน่นอนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูรายละเอียดของใบเชิญที่เดียเขียนนะว่ามันครอบคลุมอะไรบ้าง แล้วเราพยายามจะอุดรอยรั่วอะไรบ้างนะสำหรับเพื่อนๆที่แบบเคยแบบเราจะมีปัญหาหรือเปล่า เพราะว่าอย่างนี้เพื่อนๆ เวลาเราเข้าปกติเนี่ย โอเค เราเข้าอเมริกาก่อนหน้านี้สองครั้ง ด้วย visa เดียวกันก็คือ บี วัน แล้วก็ บี ทู ครั้งแรกเราเข้ามาในเชิงธุรกิจครั้งที่สองอะเราเข้ามาในการท่องเที่ยวมาหาแฟนเรานี่แหละ แล้วก็คำถามของตมก็คือถาม สองสามคำถามก็คือปล่อยเลย ไม่ได้มีการมามามาถามอะไรเรามากเนาะแต่ว่าด้วยความที่แบบเราไม่รู้ว่าในช่วงโควิดอะเขาต้องการจะรู้อะไรมากไปกว่านั้นไหมหรือเราต้องมีเอกสารอะไรเพิ่มเติมไหมอะแล้วด้วยความที่เดียมาอยู่ ห้า เดือนเดียคิดว่าเป็นระยะเวลาที่นานเขาอาจจะมีความสงสัย เราก็ต้อง make sure ว่าเรามีเอกสารทุกอย่างนะที่สมมุติว่าเขาถามเราจะต้องตอบได้ โอเค เรามาดูกันใบเชิญนะคะเดียก็จะแบบในใบเชิญก็จะมี รายละเอียดของแฟนเดียว่าเขาเป็นใครอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ยังไง มีเรื่องของเรานะว่าเราแบบ ความสัมพันธ์คบกันนานแค่ไหน แล้วเหตุผลที่มาเนี่ยเพราะว่าไม่ได้เจอกันมาเป็นระยะเวลาเกือบปีแล้วนะคะ อืมเขาก็บอกว่าเขาว่าอยากจะเชิญให้เราอะไปอยู่ที่บ้านนะคะ เพื่อที่จะเรียนรู้กันเนาะแล้วก็เขาก็บอกอีกว่า ตัวเราเองอะ เตรียมเอกสารอะไรมาบ้างนะคะ ที่เป็นเอกสารที่แบบเราต้องรับผิดชอบเนอะก็จะมีเรื่องของตัวประกันที่เดียได้พูดไปนะคะแล้วก็จะเป็นเรื่องของ test โควิดเนาะโอเคสองอย่างนี้นะ แล้วเขาก็บอกอีกว่าการที่เรามาอยู่เนี่ยเขาจะเป็นคนจะมาอยู่ที่บ้านเขาบ้านเลขที่เท่านี้อย่างนี้ ซึ่ง ใบที่ เป็นใบ proof ของบ้านเลขที่ก็คือจะเป็นใบ home ownership ของแฟนนะ ก็จะอยู่ในรายรายละเอียดนี้ด้วยนะ แล้วก็เดียก็บอกไปอีกว่า หากมี ค่าใช้จ่ายอะไรในการที่เดียใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แฟนก็จะเป็นคนดูแล มันก็ เลยแฟนก็เลยให้ใบแบบ ใบทำงานแล้วก็ใบเงินเดือน ใส่มาในนี้ด้วยนะ เพื่อที่ถ้าเกิดว่าเขาจะจำเป็นที่จะต้องดูเราจริงๆอ่ะเขาจะได้แบบ เข้าใจว่าเราได้เตรียมเอกสารมา ถ้าเขามีคำถามอะไรเราก็จะตอบได้ ทีนี้อันนี้เดียจะบอกว่าเดียจะบอกเพื่อนๆว่าเป็นใบที่เดียคิดเองนะ เดียกับเพื่อนๆของเดียคิดว่ามันควรจะต้องออกมาเป็นแบบนี้ มันก็เลยทำแบบนี้ แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่ามันถูกนะคะ ในสถานการณ์ของเดีย เดียอุดรอยรั่วว่าถ้าเขาถามเราว่ามาอยู่นานขนาดนี้แบบใครดูแลการเงิน เราก็บอกว่าเราก็ดูแลของเราเอง และถ้ามีปัญหาก็คือแฟนก็จะดูแล ซึ่ง make sure ว่าเราก็ดูแลของเราเองได้แล้ว แต่ถ้ามีปัญหามากไปกว่าที่เราคาดไว้ว่าเรามันจะเกิด เราก็จะมีคนมาดูแลเราด้วยเหมือนกัน โอเค อันนี้ อันนี้คือทั้งหมดของเดียนะ เดียถ่ายเอกสารเก็บไว้นะสามชุด ไว้ในทุกกระเป๋า <laughs> เพื่อที่จะ make sure ว่าถ้ากระเป๋าเราหายเรามีใบนี้แบบมายื่นมายื่นตอนเข้าตมเนาะแล้วมากไปกว่านั้นเดียก็ถ่ายเอกสารตัว passport ของเดียนะทุกหน้าเก็บไว้ด้วยนะคะในทุกๆเอกสาร เพื่อแบบเกิดถ้ากระเป๋าหายหรือมีปัญหาอะไรนะอยากแบบอยากจะ make sure ว่าเรามีเอกสารครบจริงๆนะคะในการที่จะยื่นเพราะว่าเราคงจะไม่อยากจะแบบเอกสารหายหรือเอกสารไม่ครบนะคะเพราะจริงๆการเดินทางในช่วงนี้เป็นการเดินทางที่ค่อนข้างจะสำคัญมากๆนะคะโอเค แล้วตอนนี้เอกสารเราพร้อมแล้วนะคะ เราก็พร้อมที่จะเดินทางเรียบร้อยแล้วเนาะ อี พี หน้านะคะ เดียจะมาคุยกับเพื่อนๆเรื่อง ตม.ค่ะ ตม.ทั้งหมดที่ได้เตรียมอะเดียได้ใช้จริงหรือเปล่า <laughs> หรือไม่ถามเลย ตม.น่ารักหรือว่าตม.ดุหรือว่าตม.สนุกแค่ไหนเนาะแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆลองมาตามกันดูว่า อี พี หน้านะคะ อี พี ที่สองเดี๋ยวจะมาคุยเรื่องการเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็การตอบคำถามของตม.ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ฟังจนจบเลยนะคะ วันนี้สำหรับ อี พี ที่หนึ่งของลองอยู่ดู usa by socialmedear ค่ะ เดี๋ยวจังตั้งใจจะทำลองอยู่ดู usa นะคะ เพื่อที่จะมาเป็นหนึ่งในช่องทางในการแบ่งปันเรื่องราวชีวิตของเดียนะคะ แล้วก็เรื่องราวประสบการณ์ในการที่มาลองอยู่ดูในประเทศใหม่ของเรานะคะ ซึ่งเราก็ไม่เคยที่จะมาใช้ชีวิตอยู่เป็นระยะเวลานานนะคะ ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่เดียคิดว่าเดียอยากจะเรียนรู้นะคะ แล้วก็เดียรู้สึกว่าบนโลกออนไลน์เนี่ยก็คงจะมีพี่ๆหลายๆคนนะคะ ที่มีประสบการณ์มากมายที่อาจจะแบบมีคำแนะนำอะไรให้กับเดีย แล้วก็เพื่อนๆที่กำลังที่มีความสงสัยว่าจะมาลองอยู่ดูดีหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองอยู่ดูก่อนนะคะ เพื่อที่จะเป็น ข้อมูลในการตัดสินใจเนาะ <laughs> ว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจในการที่จะแบบใช้ชีวิตคู่จริงๆแต่งงานนะคะ มีครอบครัวแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่จริงๆนะ ก็อยากจะมาลองอยู่ดูก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้เราแบบมั่นใจจริงๆว่าสิ่งที่เราจะเลือกเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับเราจริงๆนะ เพื่อที่จะให้แบบลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ เดี๋ยวขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ที่กำลังคิดไม่ตกอยู่นะคะ ว่าจะเดินทางหรือจะไม่เดินทางรักระยะทางจะยังจะควรจะมีอยู่ไหมหรือว่าควรจะหยุดแค่นี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขนะ แล้วก็ขอให้ความรักนะ เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความหมายในชีวิตนะคะ อี พี หน้าค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ แล้วเรามาดูกันนะว่าเดียผ่านตม.หรือเปล่า แล้วตม.ถามอะไรเดียบ้างนะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ บ๊ายบาย